เฮ้ย แกมาปลุกฉันทำไมเนี่ยกำลังหลับฝันดีเลย
อะไรของพี่เนี่ยผมก็นั่งบีบพอร์ตของผมอยู่ดี
เอออยู่นี่เนาะ พี่ถามอะไรหน่อยดิ รู้ป่าวว่าพี่เป็นใคร เคยเห็นปะ พี่เป็นดารานะพอจะคุ้นหน้าไหม
ๆไม่รู้จักกับพี่ ไม่ดังอะดิ
เมื่อไหร่ฉันจะได้เป็นนักแสดงแถวหน้าบ้างวะเป็นประธานบริษัทสักเรื่องก็ไม่ได้เป็นได้แค่ตัวประกอบเผลอๆเรื่องหน้าได้เล่นเป็นหมาแล้วมั้ง หรอ
สวัสดีค่ะ ติดต่อจากช่อง ห้า พี เอ็ม นะคะ ยินดีด้วยค่ะ คุณนิวได้แสดงเป็นพระเอกของช่องเรา
เอ่ออะไรอะไรอะไรนะครับ พระเอกเหรอครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวยังไงเราจะนัดวันถ่ายไปอีกทีนะคะ
เฮ้ย ไอ้น้อง พี่ได้เป็นพระเอกแล้วเว้ย
เฮ้ย อะไรของพี่เนี่ย
พี่เซ็นลายเซ็นให้แกคนแรกเลยนะจำไว้ว่าแกได้เจอคนดังไปละ
เฮ้ย ล้างออกไหมเนี่ย
กล้อง speed action
สามีของคุณไม่สามารถกลับมาเป็นปกติได้ตลอดชีวิตค่ะ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคัดก่อน นี่ผมต้องป่วยติดเตียงแต่ตอนนี้เลยเหรอ
Cut แล้วเอ็งจะลุกขึ้นมาทำไมวะ
ไม่พี่เอกผมก็แค่สงสัยไงไหนพี่บอกให้ผมมาเล่นเป็นพระเอกอะ ให้ป่วยติดเตียงแต่ตอนนี้เลยเหรอ
นี่คุณไม่ได้อ่านบทเหรอคะ
อ่านมาครับแต่ผมนึกว่ายังไม่จบมีแต่ฉากนอนนอนอยู่นั่นน่ะ
ค่ะ บทคุณมีแค่นั้น
เอ้า แล้วไหนบอกผมจะได้เป็นพระเอกไง
ก็ตามบทอะร่างของนายต้องนอนติดเตียงแล้ววิญญาณของนายจะไปเกิดในร่างไอซ์
ไอ้
ใช่พระเอกของช่องเราไง นี่คุณอ่านแต่บทตัวเองไม่ได้อ่านทั้งเรื่องเหรอคะ
นี่ทรายเอาใครมาเล่นอ่ะเสียเวลาชิบเป่งเลย
ขอโทษนะคะผู้กำกับ คุณนิวตั้งใจแสดงหน่อยค่ะ จะพาคนอื่นช้าไปด้วย
ครับครับขอโทษครับ ได้เป็นพระเอกก็ออกหน่อยเนาะ บนไม่ได้กำบังเนี่ย
นี่ไปเรียน acting มาจากไหน สีหน้าแววตามันต้องได้ มาเดี๋ยวทำให้ดู นี่พึ่งเธอทำกับฉันแบบนี้ได้ไง แบบนี้ทำเป็นไหม
แหมทำเป็นไปสอนคนอื่นผู้กำกับนี่แหละตัวดีเลยแข็งโป๊ก แล้วทำไมฉันต้องได้มาเล่นบทบ้าๆบอๆอย่างนี้ด้วยวะเนี่ย ไม่เกรงใจความหล่อของฉันบ้างเลย
เล่นตามนี้นะ กล้อง speed action
นี่แกกล้ามากนะที่เอาเรื่องฉันไปฟ้องคุณแม่อะ
พึ่งไม่ได้เป็นคนทำนะคะ
ไหวถึงคิวเข้าซีนขอกินข้าวก่อนแล้วกัน
เอาไปซื้อน้ำซื้อท่ากินนะ
ขอบคุณครับ ฉันเหมือนขนาดนั้นเลยเหรอวะ นี่หล่อขนาดนี้มองไม่เห็นออร่าความหล่อเลยไง เอาวะ มาซ้อมบท โอ้ยหิวข้าวจังเลย วันนี้ยังไม่ได้กินช่วยเมตตาหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ได้ผลแฮะ ช่วยเมตตาหน่อยครับผม
ฮะ พระเอกยังไม่มาอีกเหรอ จะเข้าฉากแล้วนะ
พอดีคุณไอเขาบอกว่ารถติดอะค่ะ
โอ้ยน่าเบื่อจังเลยไอ้พวกดังแล้วไม่มีความรับผิดชอบ แล้วมีคนอื่นว่างไหมฝ่ายกันดิ
คุณกันติดงานอีกกองค่ะ ส่วนคุณเป้ก็ติดถ่ายโฆษณา
แล้วจะเอาใครมาเล่นวะ
เมตตาหน่อยครับผมหิวข้าวครับหิวข้าวให้ตังค์ผมหน่อยครับ
ไอ้ขอทานนั่นใช่นักแสดงของเราไหม
เอ้า ทำไมไปนั่งขอทานแบบนั้นเนี่ย
บาส เปลี่ยนอาชีพดีกว่ามั้งเป็นดาราไม่รู้ทันทีหันมาขอทานดีกว่า
ไอ้นี่มัน inner ดีจริงๆว่ะขนาดยังไม่เข้าฉากยังตีบทแตกเลย เอาไอ้ขอทานนี่แหละเป็นพระเอก
ค่ะ
ไปทุกคนย้ายรอ
นิว
ขอตังค์หน่อยครับ
มาเข้าฉากเร็ว
โอ้ยกำลังสร้างรายได้เลย นี่ผมจะได้เป็นพระเอกจริงเหรอ
ใช่ แสดงให้เต็มที่นะ ทำให้ผู้กำกับเขาเห็น
สู้ๆนะคะ
ผู้กำกับคะ คุณไอซ์มาแล้วค่ะ อยู่ในห้องแต่งตัว
ให้มันเล่นเป็นคนบ้าแทนนิวไปเลยไม่ต้องรอแล้ว
ค่ะ
กล้อง speed action
ผมบอกคุณแล้วไง ไม่ว่ายังไงอ่ะผมจะทำให้แม่ยอมรับคุณให้ได้
พี่นิวทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะฉันเป็นคู่หมั้นพี่นะ
อีฟอีฟก็รู้นี่ว่าเราเป็นคู่หมั้นกันแค่ในนามเท่านั้นน่ะเราถูกผู้ใหญ่บังคับพี่คิดกับอีฟแค่น้องสาวแค่นั้นแหละ
แต่อีฟไม่ได้คิดกับพี่แค่พี่ชายไง แกแกมาแย่งพี่นิวไปจากฉัน
อีฟ พี่จะทำอะไรอ่ะเรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่า
เล่นเก่งมากเลยนิว
นี่เดี๋ยวบทต่อไปแบบนี้นะ เป็นไงร้อยกันไหม
ผมบอกคุณแล้วไงไม่ว่ายังไงอ่ะผมจะทำให้แม่ยอมรับคุณให้ได้
นี่ลูกค้าเรียกทำไมไม่ไปทำงานยะทำอะไรอยู่
ขอโทษค่ะ พี่นิวทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะฉันเป็นคู่หมั้นพี่นะ
อีฟ อีฟก็รู้นี่ว่าเราเป็นคู่หมั้นกันแค่ในนามเท่านั้นน่ะเราถูกผู้ใหญ่บังคับพี่คิดกับอีฟแค่น้องสาวแค่นั้นแหละ
แต่อีฟไม่ได้คิดกับพี่แค่พี่ชายไง แกแกมาแย่งพี่นิวไปจากฉัน
พี่ทำอะไรอ่ะเรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่า
เฮ้ยทุกคนดูละครเรื่องนี้กันหรือยังอ่ะพระเอกกับนางเอกอ่ะเคมีเข้ากันมากเลย
แกกล้ามากนะที่ทำแบบเนี้ย คนแบบแกมันต้องเจอแบบนี้
หยุด นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน
พี่นิวทำไมต้องมาปกป้องมันด้วยอ่ะ
อย่าทำอย่างนี้เลยนะอีฟถ้าจะสาดน้ำใส่ผึ้งอ่ะสาดใส่พี่ดีกว่า
พี่นิวทำแบบเนี้ยอีจะไปฟ้องคุณหญิงย่า ฝากไปก่อนนะไอ้พึ่ง
อย่าคิดว่าฉันมาช่วยเธอเพราะฉันอยากปกป้องเธอนะ ฉันก็แค่กลัวพื้นมันเปียก
คัด
ผู้กำกับคะ คุณไอซ์ขอถอนตัวค่ะ เขาบอกว่าไม่อยากเล่นบทคนส่งแก๊ส
เออ ดี เรื่องมากจริงๆคนนี้ ทีหลังไม่ต้องจ้างมาแล้วนะ
ก็ตั้งแต่ที่ผู้กำกับให้นิวเขามาเล่นบทพระเอกแทน ไอเขาก็งอแงอยู่เรื่อยเลยอะค่ะ
แล้วเราจะให้ใครมาเล่นแทนล่ะคะ
เจอแล้ว
ลายนั้นไม่น่าไหวนะคะ ตัวเล็กกว่าถังแก๊สอีก
แล้วตอนนี้กองเราขาดนักแสดงบทไหนบ้าง
ทำบุญทำทานกับเด็กกำพร้าตามดำน่าสงสารหน่อยครับ ทำบุญทำทานกับเด็กกำพร้าตามดำน่าสงสารหน่อยครับ
ตัวเองน้องเขาน่าสงสารจังอะช่วยเขาหน่อยสิ
แต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีเงินสักบาทเลยนะ
ฮะ แล้วเงินหายไปไหนหมดอ่ะ
ผมล้มละลายแล้ว แต่เชื่อผมเถอะ ผมจะสู้อีกครั้ง
ไม่ ฉันไม่สู้กับเธอหรอก
ที่รัก เดี๋ยวก่อน ที่รัก
คัด
หานเล่นดีมากเลยนะ เป็นธรรมชาติมาก
ก็แง่ละครับ จับผมมาเล่นเป็นร้อยกว่าเรื่องแล้วนี่ ไม่ขอทาน ไม่คนพิการ ก็คนเร่ร่อน
ก็คนเขียนบทบอกว่าบทนี้ต้องหารเท่านั้น
เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม
เออ เอาไว้เรื่องหน้า ฉันจะให้แกเป็นพระเอกแล้วกัน
จริงเหรอครับผู้กำกับ งั้นเรื่องหน้าผมขอเล่นคู่คุณอีฟนะครับ เผื่อผมจะได้มีหวานใจเหมือน พี่นิวบ้าง
ไม่ต้องเลยอ่ะ ฉันไม่เอาแกหรอก
ความหล่อของแกต้องพัฒนาอีกเยอะน้อง